สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่คลิปรายการ REACTION แบบวุดวุดครับ วันนี้ครับสำหรับเพลงนี้ครับเราไปเข้าไปดูเลย เพราะว่าเป็นการรวบรวมศิลปินอวยพรปีใหม่ผ่านบทเพลงนี้ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงเซิ้งปีใหม่ครับร่วมร้องโดยรวมหมู่เฮาชาวอีสาน จากรายการคุณพระช่วยนะครับ เพลงเซิ้งปีใหม่เนี่ยคำร้องโดยประภาส ชลศรานนท์ทำนองโดยสุรชัยบุญแต่งและก็เรียบเรียงคุณจักรพัฒน์เอี่ยมหนุนนะครับแล้วก็มีศิลปินนักร้องนักแสดงมาดูกันว่าในคลิปเพลงนะเพลงเซิ้งปีใหม่ที่รวมหมู่เฮาชาวอีสานถ้าพร้อมแล้วครับ ไปรับชมกันเลยครับ เซิ้งปีใหม่ ไปรับชมเลย มีคำโปรยนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ ซาวนี้แบบ